สวัสดีครับ ก็มาพบกับครูเกมนะครับ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้ก็คือเกมปลาฉลามออกหาอาหารนั่นเอง มันจะคล้ายๆกับของพี่แพนด้า พาพี่แพนด้าไปกินไผ่เลย แต่นี้เห็นไหมเอ่ยว่าการเคลื่อนที่ของพี่ฉลามนั้น สามารถเคลื่อนที่แบบ รวดเร็วแล้วก็ควบคุมทิศทางได้ดีนั่นเอง ง่ายต่อการควบคุมทิศทาง แต่เห็นไหมเอ่ยว่าจะมีปลากับปูสามารถเคลื่อนที่ไปแบบอิสระแล้วก็เกิดในจุดตำแหน่งแบบแรนดอมได้เลย เป็นเกมที่น่าสนใจมากใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเกมปลาฉลามออกหาอาหารกันได้เลย อย่างแรกนะครับครูเกมอยากจะให้ลบพี่แพนด้าออกไปก่อน แล้วก็หาตัวละครตามที่ครูเกมได้เตรียมเอาไว้เลย ก็คืออย่างแรกเลยใช้เป็นพี่ฉลามนั่นเอง ฉลาม แล้วก็ ปลา เลือกที่เราชอบได้เลย อันนี้ครูเกมจะเลือกเป็นแบบนี้ แล้วก็ปู แบบนี้ นี่ก็จะได้ตัวละครของเราแล้ว ต่อไปจะไปเขียนโค้ดของการเคลื่อนที่ของฉลาม ให้เลือกที่พี่ฉลามก่อนนะครับ แล้วก็เขียนโค้ดตามครูเกมเลย event แล้วก็ when click go to x y 0 motion go to ให้เริ่มจากจุดกึ่งกลาง แล้วก็ set size เป็น 50 แล้วกัน 50% ต่อไปในส่วนของการเคลื่อนที่ ให้เลือกเป็น forever แล้วก็ if then if then ใส่4อันเลย คำสั่งแรกนะครับจะให้เป็น right arrow ก็คือเข้าไปที่ sensing แล้วก็ key space press นี่จะเป็น key right arrow นี่คือเคลื่อนที่ไปทางขวา เคลื่อนที่ไปทางซ้าย เคลื่อนที่ up arrow ขึ้นข้างบน แล้วก็สุดท้ายเคลื่อนที่ down arrow ลงข้างล่างจำได้ไหมครับว่าครูเกมคราวที่แล้วสอนการเคลื่อนที่ใช้อะไรเอ่ย ใช้ change แล้วก็ตามด้วยแกน x แกน y แล้วก็ตามด้วย step นั่นเอง อย่างอันนี้เราก็จะใช้เหมือนเดิมเลย ก็เข้าไปที่ motion แล้วก็ change แกน x อันนี้ก็จะเป็นตรงข้ามกับ 10 ก็ต้องเป็นลบ 10ต่อไปก็ change แกน y เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเป็นลบ 10เดี๋ยวเราลองมาขยับพี่ฉลามกันดูซิได้ไหมเห็นไหมนี่พี่ฉลามก็จะขยับแบบง่ายขึ้นแล้วก็ทิศทางกำหนดง่ายขึ้นแล้วนั่นเองต่อไปให้เข้าไปในส่วนของปลาแล้วก็เขียนโค้ดตามครูเกมเลยให้โชว์ขึ้นมา แล้วก็ set size ไปที่ 50 ก็กำหนดการ random พื้นที่ในการเกิดของปลานั่นเอง ก็คือเข้าไปที่ forever guide แล้วเข้าไปที่ motion guide set to อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดการเกิดของปลาแล้วก็ให้เคลื่อนที่ไปยังจุดที่ random นั่นเองแบบเคลื่อนซ้ายขวาได้อิสระเหมือนปลาได้ว่ายน้ำไปเองนั่นเองกำหนดเวลาเกิดด้วยนะแต่เราจะใช้เป็น random ครับแล้วก็ใช้ pick random 0.5 ถึง 2 วินาทีต่อไปเราจะกำหนดในส่วนของแกน x แบบ random ก็ใช้ pick random เหมือนกัน ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการ random ให้นึกถึง pick random ได้เลยครับแกน x ก็แกน y แกน y ใช้สัก150กัน150ลบ150อันนี้ก็จะเคลื่อนที่อิสระแบบ random นั่นเอง แล้วก็อันนี้เข้าไปใส่ในแกน x แล้วก็อันนี้เข้าไปใส่ในแกน y ก็จะได้การ random แล้ว ไหนลองกดดูซิ นี่เห็นไหมก็จะเคลื่อนที่นั่นเองปลา เคลื่อนที่แรนดอมไปไม่มีสิ้นสุด แล้วก็เราจะมาทำตัวให้คะแนนนั่นเองก็คือเมื่อ ปลาฉลามไปโดนปลาแล้วจะได้1คะแนน แต่ก่อนหน้านั้นครูเกมอยากให้เซตค่าตัวแปรไว้2ตัวแปรเหมือนเดิมก็คือ score กับ time แล้วก็ time ต่อไปก็ในส่วนของคะแนนให้เข้าไปที่ event when click แล้วก็ control forever แล้วก็ wait until รอจนกว่า sensing touch shark รอจนกว่า shark มา โดนที่ตัวปลา แล้วก็จะได้1คะแนนนั่นเอง ก็คือเข้าไปที่ variable แล้วก็ change score 1คะแนนเมื่อ shark โดนตัวปลา แล้วเราก็สามารถส่งเสียงด้วย โดยการใช้ start sound pop อันนี้ก็จะมีเสียง เมื่อโดนปลาแล้วยังไงครับปลาถูกกินก็ต้องหายไปนั่นเอง ก็ต้องหายไป รอกี่วิ2วิก็ได้ครับ แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ในตำแหน่งที่แรนดอมใหม่นั่นเอง เราสามารถ duplicate จากตัวเก่ามาใส่ได้เลย อันนี้ก็เป็นแกน x อันนี้ก็เป็นแกน y แล้วก็โชว์ เดี๋ยวเราลอง กดเล่นหนึ่งครั้งครับ แล้วลองให้พี่ฉลามไปโดนปลาดู เห็นไหมว่าเราโดนก็จะได้คะแนน แล้วก็ปลาก็จะหายไปเพราะฉลามกินนั่นเอง กดหยุดก่อน โค้ดนี้ก็ไปทำในส่วนของปูเหมือนกันนะครับ แต่ครูเกมมีวิธีง่ายกว่านั้น เพราะว่าทำเหมือนกันใช่ไหมครับ เราสามารถ ลากโค้ดนี้มาที่ปูได้เลยเห็นไหมเอ่ย นี่เขาจะมีเขย่าอยู่ แล้วก็อีกอันนึงซุป ลองเข้าไปดู โค้ดก็จะขึ้นมาเหมือนกันเลยเห็นไหมเอ่ย เราลองกดเล่นอีกทีนึง ทั้งปูทั้งปลาก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระแล้วครับ ต่อไปเราจะไปเซตในส่วนของเวลาโปรแกรมจะ ใช้ background เซตในส่วนของเวลา เราสามารถเขียนโค้ดในส่วนของ background ก็ได้นั่นเอง โปรแกรมจะเลือก background เป็นเข้าไปที่ holiday แล้วก็เลือกอันนี้ก็ได้ เหมือนคลื่นน้ำเลย แล้วก็เซตในส่วนของเวลาให้เลือก Event When Click set score ด้วยแล้วก็ set score set เวลา time แล้วก็ repeat 30 ครั้ง การเขียนโค้ดเวลาเขียนได้หลายแบบนะครับไม่ได้จำกัด ก็ 1 วิ change ทีละ -1 change เวลา ลดไปเรื่อยๆทีละ 1 วินาที เมื่อลดถึง 0 ก็จะ stop โอเคโค้ดก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองขยายแล้วลองกดเล่นกันเลย อย่างนี้ครูเกมได้เซตเวลาผิด เราก็ต้องไปตรวจสอบเวลาเรา set time หรือยัง ยังถ้างั้นครูเกมเซตสัก 30 วินาทีแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราลองกดเล่นอีกที เห็นไหมเวลาก็จะขึ้นว่าเรานำปลาฉลามมากินปูหรือว่าปลาสกอร์ก็จะขึ้นเช่นกัน เมื่อเวลาเหลือศูนย์เราก็จะควบคุมอะไรไม่ได้แล้วจนกว่าเราจะไปกดเล่นใหม่นั่นเองวันนี้ครูเกมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเกมปลาฉลามออกหาอาหารเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปครูเกมจะมาสอนเกมอะไรสนุกๆกันอีกคอยติดตามชมกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ครูเกมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ